สวัสดีค่ะ มาพบกับ NangCin ในช่อง NangCin Handmade วันนี้ NangCin จะชวนไปพับ ดอกแคคตัสค่ะ น้องสวยนะคะ หน้าตาน้องก็ประมาณนี้ค่ะ ด้านหลังก็เป็นรูปดอกไม้ค่ะ ไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ ริบบิ้น ตาละคังเบอร์ 2 วันนี้จะทำเป็นสี two-tone นะคะ เลยจะใช้2สี ตัดขนาด 45 cm จำนวน 4 เส้น สีละ 4 เส้นนะคะ หรือใครจะทำสีเดียวก็ใช้แค่ 4 เส้นนะคะ แล้วก็ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านเลยนะคะ นำริบบิ้น2สีมาวางเรียงกัน เรียงสลับสีกันเป็นคู่ๆจับคู่แบบนี้นะคะ โดยให้สีอ่อนอยู่ด้านบน จากนั้นก็ พับ ริบบิ้น พับทบกึ่งกลางเลยนะคะ แล้วก็กดเลยค่ะ แล้วก็แยกริบบิ้นออกมาเป็นคู่ๆ เพื่อง่ายต่อการทำค่ะ แยกออกมาเป็นคู่ๆค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แล้ว นำริบบิ้นออกมา2คู่ก่อน คู่ที่1ค่ะ คู่ที่2วาง ของคู่ที่1คู่ที่3ของ คู่ที่2คู่ที่4สอดเข้ามาในห่วงของคู่ที่1แล้วรวบปลายของคู่ที่3เข้ามาในห่วงค่ะ จากนั้นก็ทำการดึงริบบิ้นค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ เราก็จะได้ฐาน4แบบนี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วสำหรับใครที่จะใส่เหรียญให้ใส่ขั้นตอนนี้เลยนะคะ วางเหรียญไว้ตรงกลางเลยค่ะ เราจะทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ พับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนลงมาค่ะ เราจะทำการล็อกริบบิ้นค่ะ บนลงล่าง ขวาไปซ้าย ล่างขึ้นบน ซ้ายมา ขวาโดยที่สอดปลาย ลงในหัวเส้น แรกที่พับลงมาค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ กดเลยค่ะ ต่อไปเราจะทำลายด้านหลังก่อนค่ะ โดยที่เราจะมีริบบิ้น 2 เส้นที่ไม่เท่ากันจะมีเส้นยาวเส้นสั้น เราจะทำเส้นยาวที่อยู่ด้านขวามือนะคะ เริ่มจากริบบิ้นเส้นบน เส้นยาวด้านขวาค่ะ บิดปลายออกมาด้านนอกในลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็สอด เข้าฐานนี้เลย สอดจาก ด้าน บนลงด้านล่างค่ะ เสียงแมวแมวเล่น กระมังค่ะ ยังอยู่ที่ริบบิ้นเส้นเดิมนะคะ บิดปลายออกมาด้านล่างอย่างนี้ลงด้านล่าง แล้วก็สอดจาก ด้านบนลงด้านล่างค่ะ ในลักษณะนี้เลยค่ะ หมุนริบบิ้นไปทางด้านซ้ายค่ะ จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านขวา บิดปลายออกไปด้านนอก สอด จากด้าน ในออกด้านนอกค่ะ บิดปลายออกมาลงมาด้านล่าง สอดจากบนลงล่าง หมุนค่ะ มุมที่3ทำตามเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้ง4มุมเลยค่ะ มุมสุดท้ายให้เรายก ตัวนี้ขึ้นมานิดนึงนะคะ เพื่อจะได้ให้ ตัวเนี้ยลงล็อกค่ะ ให้เขาลงล็อกได้พอดี เขาจะได้ไม่เกยกัน ในลักษณะนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็จะพลิกชิ้นงาน ด้านล่างขึ้นมาค่ะ เราจะทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เริ่มจากเส้นด้านบน พับลงมาค่ะ บิดปลายออกไปด้านนอก ในลักษณะนี้ค่ะ แล้ว หักปลาย กลับเข้ามาสอดเข้าตรงช่องนี้เลยค่ะ ก็จะได้สามเหลี่ยมตรงมุม มุมต่อไปค่ะ หมุนชิ้นงานไปทางด้านขวาด้านซ้ายค่ะ พับลงมาบิดปลายไปออกด้านนอก แล้วก็หักปลายกลับเข้ามาสอด เข้าฐาน เราจะทำแบบนี้ทั้ง4เส้นเลยนะคะ มุมสุดท้ายแล้วค่ะ ไม่รู้แมวไปรื้ออะไรเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลย ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยอีกเรื่องนึงนะคะ บางที NangCin ก็จะสับสนเรื่องทิศทางหน่อย ก็เลยจะมีน้องแมวตัวนี้วางไว้ให้รู้ว่าด้านน้องแมวคือด้านซ้ายมือค่ะ เพราะบางที NangCin จะเป็นคนชอบหลงทิศ จำสลับซ้ายขวาจะงงๆต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ค่ะ อันนี้เลย เมื่อได้แบบนี้แล้วเราจะทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เราจะเริ่มจากเส้นที่อยู่ด้านซ้ายนะคะ เราจะเริ่มจากเส้นนี้ งั้นเราก็เก็บ เส้นบนลงมาก่อน พับลงมา เริ่มจากเส้นนี้นะคะ จับ มาทาง ด้านขวา จากนั้นให้ม้วน ไปด้านหลัง บิดปลายอ้อมกลับไปด้านหลัง ใช้นิ้วชี้ด้านซ้ายช่วยพยุงค่ะ ในลักษณะนี้ จากนั้น ม้วนปลาย บิด ปลายมาด้านหน้า แล้วก็ม้วน ไปด้านหลังในลักษณะนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ได้แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะสอดเข้าใต้ฐานของเส้น ที่เราเก็บเขาไว้ก่อน ค่อยๆดึงค่ะ แล้วก็ใช้มือค่อยๆจัดกลีบเข้าไปด้วย แบบนี้ค่ะ หมุนงานไปทางด้าน ขวาค่ะ เราจะทำเส้นที่อยู่ ด้านซ้ายค่ะ บิดงานมาทางด้านขวา จากนั้นก็บิดอ้อมไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ หักปลายมาด้านหน้า หมุนไปด้านหลังในลักษณะนี้ค่ะ ก็จะได้ปลายแบบนี้ เขาก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะสอด เข้าตรงฐานของ กลีบแรกที่เราทำเสร็จนะคะ ใต้ฐานเลย แล้วก็ค่อยๆใช้มือประคองพร้อมกับค่อยๆดึงเข้าไปค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไป กลีบที่3ค่ะ ทำตามเลยนะคะ หมุนอ้อมไปด้านหลังค่ะ ก็บิดโค้งมาด้านหน้า ก็บิดไปด้านหลัง จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็สอด ริบบิ้นสองเส้นเขาก็จะมีความลื่นๆ ดึงแล้วก็ประคองไปด้วย แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ บิดอ้อมไปด้านหลังค่ะ หักปลายมาด้านหน้า แล้วก็หมุนไปด้านหลัง ในลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็สอดค่ะ จากนั้นก็ทำการจัดเลยค่ะ ดึงเขาจัดเขาให้เขาเท่าๆกันค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราจะทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เราจะเริ่มทำ ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้าน ขวามือ เส้น ล่างนี้เลยนะคะ เริ่มเลยนะคะ บิด มาด้านหลังค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาด้านหลัง ก็ม้วนกลับไปด้านหน้า ในลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็หักปลาย กลับคืนมา จากนั้นเราก็จะสอดเข้าใต้ฐานของ มุมที่อยู่ด้านบนนี้เลยนะคะ ดอกนี้เลยนะ โอ้ย น้องแมว ทำอะไรเนาะ เสียงดังจัง แบบนี้เลยค่ะ เส้นต่อไป เส้นบนค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ บิดปลายลงมาค่ะ แล้ววกกลับขึ้นไปค่ะ แล้วหักปลายค่ะ แล้วก็สอดเข้าระหว่างกลางของ2ชิ้นนี้ค่ะ สามารถใช้แหนบช่วยได้นะคะ รู้สึกว่าริบบิ้นเขาจะเหลือ เส้นเล็กแล้ว เขาก็จะโผล่ มาระหว่างกลาง เรียบร้อยแล้วค่ะ มุมต่อไปค่ะ หมุนชิ้นงานลงมาด้านขวาค่ะ บิดปลายลงมาค่ะ ม้วนกลับขึ้นไปค่ะ หักปลายมาด้านหน้า สอดค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้ ทุกเส้นที่เหลือเลยนะคะ เอาแหนบมาช่วยทำนะคะง่าย มุมที่3ค่ะ โอ้ยน้องแมวไม่รู้คึกอะไรค่ะ ต้องขออภัยใน ความคึกของน้องแมวด้วยนะคะ มีเสียงรบกวน พอเอาเข้ากรงเขาก็ร้อง มุมที่4ค่ะ มุมสุดท้ายแล้ว ค่อยๆทำตามเลยนะคะ โอ้ คุณเป่าตังคึกจริงๆค่ะวันนี้ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ทำการดึง จัดให้เขา เสมอกัน ดึงให้ได้แบบที่เรา พอใจค่ะ เราเห็นว่ามันสวยแล้วเสมอกันแล้ว เราก็สามารถตัดเศษริบบิ้นที่เหลือออกได้เลยนะคะ หลักการทำคล้ายๆดอกรักในสายหมอกนะคะ เขาจะเป็นเกสร 2 กลีบด้านนอก 2 ชั้นเหมือนกัน สวยค่ะ สวยมาก เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตัดริบบิ้นที่เหลือออกได้เลย ค่อยๆตัดนะคะ ระวังตัดโดนชิ้นงาน เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกแคคตัส เสร็จแล้วค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง NangCin Handmade เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ